เล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันใน Minecraft ปกติกันภารกิจวันนี้ คือ สร้างฟาร์ม monster จากนั้นก็ทำแปลงผักขนาดขนาดห้าคูณห้า ยี่สิบสามแปลง แล้วก็ทำแล้วก็ทำรั้วรอบอ้อมรอบหมู่บ้าน แล้วก็ฟาร์มต้นไม้แค่นี้แหละ พิกัดที่ผมจะเลือกก็คือพิกัด หนึ่งแปด สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์แปด สองสาม เนี่ยหนึ่งแปดสามสี่หนึ่งเก้าศูนย์สองสามศูนย์ ถ้าอยากเล่นตามผมก็กดเข้าเล่นเลยไปกัน ตื่นตื่นมาริโอเดี๋ยวผม skip ข้ามให้เลย โอเคในเมื่อเรามาเกิดแล้ว อย่างแรกเลยคือตัดไม้ใช่ไหมครับ แล้วผมนั่นมาหลงหลงหล่นมาในซอก ที่หนึ่งของแมป เนี่ยพิมพ์พิกัดตามนี้เลยที่โล่งมากทำเลดีๆด้วย อย่างแรกทุกคนไปตัดไม้ใช่ไหม นี่เดินไปกระโดดกระโดด แต่คุณคิดว่าผมจะมาคับเป็นขวานใช่ไหม ไม่ผมจะมาคับเป็นที่ขุดหิน เพราะผมจะเล่ง ผมจะไม่ใช่ขวานไม้ผมจะใช้ขวานหิน ในการ ถางป่า อุ้ยเมื่อกี้ไม่ ทำเป็นไม่เห็นอะไรนะ ทำเป็นไม่เห็นอะไร ผมต้องการไม้แค่สามผมต้องการไม้แค่สามบล็อกตอนเนี้ย สีมาด้วยครับครับครับสติ๊กกับดาบ อย่างวันนี้ผมว่าจะเล่นถึง ยี่สิบอันนะวันนี้วันที่ศูนย์อยู่ แต่ผมจะไม่เอาเหมืองนี้ เจ้าเหมืองด้านหน้าเพราะผม มีจิตสัมผัสถึงคำว่าเหมือง นี่แล้วครับท่านผู้ชมเราก็เดินมาถึง แล้ว เจอพวกเขาทำไง เก็บไป แค่ลูกเดียวพอผมไม่อยากมาก ช่วงต้นเกมเราก็ทำอะไร ฆ่าแกะ บางคนประสบปัญหาขนแกะไม่ตรงสี มีวิธีแก้ง่าย ทีนี้ใครไม่ใครน่าจะรู้แหละหรือไม่รู้ ไปเด็ดดอกไม้มาสามไปเด็ดดอกไม้มาสามอันแล้วต้องเป็นสีเหมือนกันด้วย แค่นี้ เพียงเสร็จแล้ว จากนั้นก็เดินทางหาเหมือง แต่ว่าผมไม่อยากเอาเหมืองแถวนั้น <coughs> ทดด้วยที่ไอ <coughs> ดูสิผมมียังไม่มี sugar cane นี่นะ ผมต้องการ sugar cane อ่าหนึ่งอันพอไม่ได้ต้องการฟุ่มเฟือยมากขนาดนั้นนะ โยม พูดเลยไป เลือกสีแดงดีไม่ดีกว่าเราเก็บสีนี้มานะอู้นั่นไงผมบอกแล้ว ผมจับจิตสัมผัสได้พอมีไม้แถวนี้ แถวบริเวณนี้ก็เหมาะในการสร้างบ้าน เราจะเริ่มสร้างบ้านตรงนี้แหละ ที่ไปเริ่มตอนนี้เราก็จะลงเหมือง เราจะเตรียมตัวลงเหมืองกัน เราจะคนนี้มาสัก ยี่สิบคนนี้มาเยอะๆหน่อย บวกจำนวนไม่ได้แต่เยอะแน่นอน ท่านผู้ชมประสบปัญหาเรื่อง ดูไหมกลางคืนไม่มีที่ที่ซุกหัวนอน ทำแบบผมดี นั่นก็คือ ขุดเหมืองยาวๆที่เขาบอกว่าถ้าไปจากไหน ถ้าไม่เจอถ่านก็เอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปกับไม้แปรรูปแล้วมาเผา ก็จะได้เป็นถ่านไม้ นี่แล้วได้ครบยี่สิบอันแล้ว นี่วันวันที่หนึ่ง ผมจะเล่นเป็น อี พี กันประมาณสิบ อี พี ก็พอ นี่จากนั้น ก็ ก็จับของมากระแทกหน้าทุบปัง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  ก็ได้เป็นดาบเอ็กคลิเบอร์ขวานเอ็กคลิเบอร์ที่ขุดเอ็กคลิเบอร์ แล้วก็พวกเอ็กคลิเบอร์ ถามว่าของเก่าไปทำอะไร เหมีเหมีย ของที่ขุดไม้ไม่มีประโยชน์ก็มีวิธีเดียวเผาซะเลย เชื้อเพลิง แค่แค่เผามันดูติ่งติ่งใจ งั้นใช้คำว่า เชื้อเพลิง นี่สูตรทำ จะเตรียมเตรียมสเต็กเข้าเตา ตึ๊บแทนแทน ได้มาแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ ต่อไปสิ่งสำคัญต่อเลยก็คือการตัดไม้ แต่ผมจะขออาหารก่อนนะผมจะเก็บซีด ง่ายๆว่าเมล็ด ไม่ขอสองสองงานก็พอ มานี่ นี่ผมต้องการอาหาร ซึ่งว่าว่าเราต้องปรับหน้าดินแล้วล่ะเพราะ เราก่อร่างสร้างหัว เว้ยเฮ้ยสร้างตัว นั่น จากนั้นบล็อกในไม้บล็อก bedrock ก็จะ บล็อก bedrock ก็จะเดินค้นหา หาหาต้นตะเคียนต้นต่อไป เจอต้นตะเคียนปุ๊บ ก็ถือกับเอาขวานตอก ตอกจนต้นโค่นลงมาในอากาศ มันไม่ยอมให้เราโค่นดีๆงั้นเราจะหาไฟแช็กมา โอ้ผมสอนนะท่านผู้ชมถ้าคุณเจอไฟแช็กในกล่อง ตอนอยู่รูนพอเทล แล้วคุณมีที่ขุดหิน คุณขุดบล็อกกัน บล็อกในนรกมาที่มันเป็นแดง ขุดมาบล็อกหนึ่ง เวลามืดๆก็ ไม่ขีด ไฟจุดบนบล็อกนั้นมันจะไม่มีวันดับ สองแล้ว ยัมมี่ สติ๊กสติ๊ก หน้านี้ หน้านี้ ฮีโร่บายเล่นตลกเปล่านี่ หน้านี้ หน้านี้ หน้านี้ถ้าเป็นมันออกมาเยอะจากหนังหมา โอเคเริ่มการสร้างบ้านไว้หนึ่งได้เลย บ้านหลังนี้เราจะลอกเลียนแบบบ้านวิลเลจเจอ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชันเก่า หากมีใครเล่น Minecraft แบบ Minecraft ปลอมอะ อาจจะเคยเห็นผ่านๆตามมาแล้วก็ได้ ใช่ไหมครับห่วงช้าง Minecraft อื่นๆอีกมากมายเลย โอเคจากนั้นก็ จากนั้นจับนี่มาเอาขนแกะมาย้อมสีรวมกัน จากนั้นก็ใช้เซลล์สมองทั้งหมดเอามาโผล่ออกมาเป็นไม้เป็นเตียง จากนั้นก็คราฟพื้นบ้านมาเอาสแลบไปก่อนประหยัดประหยัด ว่าบ้านมันใช้หิน ใช่ไหมนะจะไปชมผมงานทำบ้านผิดแบบหรือเปล่า นั่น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  ท่านผู้ชมผมมีธุระ ไม่เราต้องปิดคลิปไปก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เด็กๆอาจจะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ ผม มีธุระที่ต้องไปทำ ก็คือธุระมันยาวเราขอ จบคลิปก่อนแล้วมาทำ อี พี สอง